ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกพบว่ามีผู้ป่วยที่มีอาการบาดเจ็บจากไขสันหลังบาดเจ็บมากกว่า สิบห้า ล้านคนทั่วโลก โดยในปี สองพันสิบเก้า คาดการณ์ว่ามีผู้ป่วยรายใหม่ที่มีอาการบาดเจ็บของไขสันหลังมากกว่า เก้าแสน รายต่อปีครับ สำหรับตัวเลขในบ้านเรานั้นไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แต่การคาดการณ์จากจำนวนอุบัติเหตุบนท้องถนนที่มีติดอันดับท็อปของโลกนั้น ก็คงคาดการณ์ได้ไม่ยากว่าจำนวนผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บของไขสันหลังนั้น ก็คงมีจำนวนสูงเช่นกัน สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากอุบัติเหตุ เช่นการตกจากที่สูง อุบัติเหตุจราจร หรือการประทุษร้ายทำร้ายร่างกายครับ ผู้ป่วยจะมีความเสี่ยงในการเกิดความพิการเรื้อรังอันนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนต่างๆ และเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้ครับ เราสามารถแบ่งผู้ป่วยออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ก็คือ ผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บของไขสันหลังแบบสมบูรณ์ที่เรียกว่า complete spinal cord injury หรือการบาดเจ็บของไขสันหลังไม่สมบูรณ์ที่เรียกว่า incomplete spinal cord injury ครับ หรือเราอาจจะแบ่งผู้ป่วยออกตามตำแหน่งที่มีการบาดเจ็บของไขสันหลัง เช่น การบาดเจ็บของไขสันหลังส่วนคอ หลังส่วนบน และหลังส่วนล่างครับ การประเมินความรุนแรงของความเสียหายของระบบประสาทที่ไขสันหลังอาศัยการตรวจประเมินร่างกายอย่างละเอียด ทั้งด้านการรับรู้ความรู้สึกต่างๆ การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อมัดต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง และการทำกิจวัตรประจำวัน โดยวิธีการตรวจที่ใช้บ่อยคือ American Spinal Injury Association Impairment Scale หรืออาจจะเรียกว่า Asia Impairment Scale หรือ เอ ไอ เอส ก็ได้นะครับ การประเมินแบบนี้มีทั้งหมด ห้า ระยะนะครับ โดยระยะ A เป็นระยะที่มีการบาดเจ็บของไขสันหลังแบบสมบูรณ์ คือการที่ไม่เหลือการรับรู้ความรู้สึกทางระบบประสาทตั้งแต่ตำแหน่งที่บาดเจ็บลงไปทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนในความรุนแรงระดับ E ก็คือการตรวจร่างกายเป็นปกติ ผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างเกรด B C และ D มีความรุนแรงลดลงตามลำดับ โดยในผู้ป่วยเกรด D นั้นมีความสามารถในการขยับกล้ามเนื้อได้เกรด สาม ลงไปนะครับคำว่าเกรด สาม คือสามารถที่จะยืนรับน้ำหนักตัวเองได้บ้าง แต่ได้ไม่นานนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยกลุ่มนี้อาจจะมีความสามารถที่จะเดินได้โดยใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับ ส่วนผู้ป่วยระยะ B นั้นเป็นผู้ป่วยที่มีการรับรู้ความรู้สึก แต่ว่าไม่สามารถที่จะขยับกล้ามเนื้อที่มีปัญหาได้นะครับ ผู้ป่วยเกรด B C และ D จัดอยู่ในกลุ่มผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บของไขสันหลังแบบไม่สมบูรณ์ครับ รูปนี้เป็นการแสดงการวัดประเมินผลการตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะครับ ตามตำแหน่งของระดับไขสันหลัง ตั้งแต่ระดับกระดูกสันหลังส่วนคอลงไปจนถึงกระดูกสันหลังส่วนก้นกบนะครับ ก็จะมีการประเมินการให้คะแนนการรับรู้สัมผัสเบาที่เรียกว่า light touch sensation นะครับ แล้วก็ความรู้สึกเจ็บปวดโดยการใช้เข็มปลายแหลมที่ผิวหนังนะครับ แล้วก็การประเมินการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อมัดต่างๆ ที่เลี้ยงโดยเส้นประสาทที่ออกจากไขสันหลังตำแหน่งต่างๆ จากนั้นก็ทำการประเมินว่าผู้ป่วยนั้นมีความสามารถในการรับรู้ความรู้สึกและขยับกล้ามเนื้อมากน้อยเพียงใดนะครับ ทางด้านขวาก็จะเป็นการแบ่งเกรดว่าผู้ป่วยเป็น A B C หรือ D นะครับ การดูแลรักษาผู้ป่วยในรายที่ไม่มีการบาดเจ็บของกระดูกที่จำเป็นต้องทำการผ่าตัดนั้น การรักษาทำได้เพียงการทำกายภาพบำบัด และการดูแลป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนครับ โดยในผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บของไขสันหลังแบบสมบูรณ์นั้น มีโอกาสไม่มากนักที่ผู้ป่วยจะมีการฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บได้ครับ รูปนี้เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลคนไข้ที่มีการบาดเจ็บไขสันหลังของบริเวณหลังระดับ ที สอง ถึง ที สิบสอง คือหลังส่วนบนจนถึงหลังส่วนล่างจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบเก้า รายนะครับ เป็นข้อมูลในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ จากกราฟจะเห็นว่ากราฟแท่งจากการบาดเจ็บแบบสมบูรณ์ทั้ง สามร้อยเก้าสิบเก้า รายนะครับ ที่ สี่สิบแปด สัปดาห์มีผู้ป่วยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีการดีขึ้นของการบาดเจ็บ โดยเป็นผู้ป่วยส่วนน้อยที่เปลี่ยนจากเกรด A ไปเป็นเกรด B คือมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในระดับที่พอจะลุกเดินได้เองก็ราวๆประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กราฟแท่งสามอันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของการรับรู้ความรู้สึกของร่างกายของผู้ป่วย สามร้อยเก้าสิบเก้า ราย จะเห็นได้ว่าตั้งต้นกราฟในช่องซ้ายสุดนะครับ ในช่วง สี่ สัปดาห์แรกหลังมีอาการนะครับ ผู้ป่วยส่วนหนึ่งก็กลับมามีอาการดีขึ้น แต่เมื่อติดตามไปที่ สี่สิบแปด สัปดาห์นะครับ จะพบว่าการเปลี่ยนแปลงของผู้ป่วยส่วนที่เหลือมีเพียง ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มีการรับรู้ความรู้สึกที่กลับมาดีขึ้นได้นะครับ รูปนี้แสดงถึงผลการติดตามผู้ป่วยที่มีอาการบาดเจ็บของไขสันหลังแบบสมบูรณ์บริเวณไขสันหลังส่วนหลังนะครับจำนวนการศึกษา สาม การศึกษาที่ติดตามผู้ป่วยจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายนะครับ กราฟแท่งด้านบนครับจะเห็นได้ว่าผู้ป่วยราว สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มีความรุนแรงของโรคดีขึ้นนะครับ โดยกราฟแท่งข้างแรกแสดงให้เห็นว่าผู้ป่วยราว เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นยังมีอาการบาดเจ็บของไขสันหลังแบบสมบูรณ์อยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีผู้ป่วยราว ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ความรุนแรงของโรคเปลี่ยนจากเกรด A ไปเป็นเกรด D แต่ก็พบเพียงการศึกษาเดียวที่มีการดีขึ้นถึงเกรด D นะครับ เพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยแล้วผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บไขสันหลังแบบสมบูรณ์นั้นมีเพียง สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ผู้ป่วยจะมีความสามารถในการเคลื่อนไหวกลับมาได้ดีขึ้นนะครับ การศึกษาพบว่าการประเมินอาการของผู้ป่วยว่าการบาดเจ็บนั้นฟื้นตัวได้แค่ไหนที่ระยะ สามสิบ วันหลังมีอาการบาดเจ็บนั้น สามารถทำนายผลลัพธ์ของอาการเจ็บป่วยที่ระยะยาวที่ หนึ่ง ปีได้ดีกว่าการตรวจประเมินที่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังมีอาการครับ รูปนี้ตารางบนเป็นการเปรียบเทียบการตรวจร่างกายการประเมินความรุนแรงของโรคที่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงในแนวนอนนะครับ เทียบกับผลลัพธ์สุดท้ายที่ หนึ่ง ปีนะครับ จะพบว่าในวงกลมสีแดงด้านบนนั้น ผู้ป่วยที่ได้รับการประเมินว่าเป็นเกรด A คือบาดเจ็บไขสันหลังแบบสมบูรณ์จำนวน แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่ง ปียังมีอาการบาดเจ็บอยู่ในระดับเกรด A อยู่นะครับ ถ้าเทียบกับกราฟล่างช่องสีแดงด้วยกันจะเห็นได้ว่าถ้าเราประเมินอาการของโรคที่ระยะ สามสิบ วันก็พบว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในเกรดเดิมอยู่นะครับ ก็คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเกรด A ที่ สามสิบ วัน ก็จะมีอาการอยู่ในระดับเกรด A ที่ หนึ่ง ปี เช่นเดียวกับการประเมินผู้ป่วยที่มีอาการในเกรด B และ C นะครับ จะพบว่าการประเมินที่ สามสิบ วันนั้นให้ผลลัพธ์การฟื้นตัวของผู้ป่วยได้ดีกว่าการประเมินเร็วที่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงครับ รูปนี้แสดงถึงผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บของไขสันหลังนะครับ ว่าผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บไขสันหลังแบบรุนแรงหรือแบบสมบูรณ์นั้นมีโอกาสที่จะกลับมาเดินไปมาได้เองน้อยมาก จากตารางฝั่งซ้ายบนนะครับ จะเห็นได้ว่าผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บแบบสมบูรณ์คือ เอ ไอ เอส เกรด A นะครับ ถ้ามีการบาดเจ็บที่ระดับคอหรือ cervical lesion มีโอกาสที่จะกลับมาเดินได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บที่หลังและหลังส่วนล่างมีโอกาสกลับมาเดินได้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่การบาดเจ็บเกรด B ในช่องล่างและก็เกรด C และ D ทางขวานะครับ ก็มีโอกาสเดินได้มากขึ้นกว่าผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บแบบสมบูรณ์ครับ นั่นทำให้ผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บรุนแรงส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยติดเตียงในที่สุดนะครับ และต้องพึ่งพาการดูแลของผู้ดูแลแทบทุกอย่าง จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันยังไม่มีการรักษาใดที่มีประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยที่มีอาการบาดเจ็บของไขสันหลัง ทั้งนี้การศึกษาวิจัยโดยการให้ mesenchymal stem cell นั้นมีข้อมูลของการรักษาที่น่าสนใจมากครับ และช่วยทำให้ผู้ป่วยสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ดีขึ้น ผลการศึกษาจะเป็นอย่างไรนั้น สามารถติดตามได้ในรายการ หมอโซเชียลมีเรื่องเล่าครับ